โปรแกรมบอลน่าดูวันนี้โดยสังเวียนสนามหญ้ามากันที่ AFC แชมเปี้ยนลีกกันก่อนเลยคาวาซากิฟอนตาเล่ครับพบสานตงไถซานเวลา3โมงตรงคู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 2 คู่ที่ 2 โปฮังสติลเลอร์พบกับชอนบุกฮุนไดคู่นี้เตะกันเวลา5โมงตรงครับถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 3 เรามาดูกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันต่อเลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเบรนท์ฟอร์ดเวลาตี 2:30ครับคู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1และไปต่อกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอินเตอร์มิลานพบกับแอตเลติโกมาดริดครับเวลาตี 3ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport 3 และคู่ที่ 2 ครับ PSV Eindhoven ครับพบกับดอร์ทมุนด์คู่นี้ก็เตะกันเวลาตี 3นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport 6 และปิดท้ายกันด้วยแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเซาท์แฮมป์ตันพบกับฮัลซิตี้ครับเวลาตี 2:45คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติอีกเช่นกัน และคู่ต่อมาครับอิปสวิชทาวน์ครับพบกับรอตเทอร์แฮมเตะกันเวลาตี 2:45ถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติอีกเช่นเคย และปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับพีมัดพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเตะกันเวลาตี 2:45ครับคู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติอีกเหมือนเคย